สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
สร้างภูเขาไฟ EP 2
สร้างภูเขาไฟคลิปที่2นะ เป็นภูเขาไฟระเบิดคูณ2โดยนี่มีโค้ก2ขวด แต่วันนี้เราจะไม่ได้ใช้เมนแล้วเมนทอส
เป็นทอส
เราไม่ได้ใช้เมนทอสนะ แต่เราจะใช้
เราจะใช้เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดานะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะพุ่งสูงขนาดไหน เด็กๆพร้อมกันยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วลุยเลย
Okay.
เอารถเหรอ
เอารถเลยครับ
เลือกปิ๊กเอารถคันไหนพี่ให้ปิ๊กเลือกก่อน
อ้าวขั้นตอนเรารู้กันอยู่แล้วนะ เราจะไม่ช้านะครับทุกคนครับ
พ่อครับพ่อ
เริ่มเลยลุยครับ
พ่อนี่ของดี
โอเคไปเลยลูก ใช้รถตักก็ได้นะมันจะได้ไวขึ้นนะ ดันมาเลยลูกดันมาเลยพี่แอมพาน้องดันมาลูก นั่นแหละ ได้ไหม พี่ปิ๊กครับทำแบบพี่แอมมันจะได้เร็วขึ้นลูก
เร็ว โอ้โห ดินของเท้าเอ็มจะจมแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว งานก่อสร้างอย่าให้ล่าช้านะไม่เอานะ มันคลิปที่แล้วใช้เวลาตั้ง8 ปีนะครับไม่ไหว
15 ปี
อ้าวผาหลุดแล้วค่อยๆลูกไม่ต้องรีบขนาดนั้น
ต่อยังไงเนี่ย นี่ไหว
ยังไงโกะแดดร้อนไหม <laughs> ไม่ช่วยพี่แอมเลยเหรอ ฮะ
หนึ่ง
ไม่คิดจะช่วยพี่แอมเลยเหรอ อ๋อแล้วพี่แอมครับทำงานอย่างขมักเขม้นเลย โอ้งานคืบหน้าไปไกลแล้วครับ ส่วนโกปิ๊กเราก็ตามสไตล์โอ้โหเนิบเนิบ ใกล้เต็มยังไม่ครัว อ่ะถอยถอยถอยไปแล้วถอยไปแล้ว
ไปก่อนนะ
โอ้โหเทสักไกลเลยขวดอยู่นู่น นะเทสักไกลแล้วขวดอยู่นู่นนะ
ตุ่มอ๋อ
ไกลไปแล้วมั้ง
ตุ่ม
โอ้โห
พี่แอมขยันมากเป็นน้องปิ๊ก ตุ่มโอ้โหขี้เกียจตุ่ม ตุ่ม
รถดำยังฝาท้ายตีอยู่เลยตึ้มตึ้มนะเมื่อกี้เนี่ยเอาใหม่ได้ตีแบบไหน ตึ้ม
ดินเยอะพอสมควรนะเนี่ย
ตึ้ม <laughs> ไปเอาใหม่ดีกว่าไปเอารถเกรดไป
เอารถเกรดคันนี้ให้พี่เอารถดำ2 คันไปตัก
อ้าวนึกว่าจะเอารถเกรดเปลี่ยนเป็นรถดำซะงั้น ถอยแมคโครออกก่อนนะ
เอ๊
คนเดียวเล่นแม็กรถดั้ม3คันเลย ตักเข้าไปตักเข้าไป ตักเข้าไปครับโอ้โห อันนี้เป็นรถแมคโครอะไรครับ
รถแมคโครตักทราย
รถแมคโครตักทราย
อันนี้จะเป็นเหมือนของรถไถ
อ๋อเป็นเหมือนของรถไถเลยนะ
Okay.
ตักได้กี่คันแล้วครับ
ตักได้อยู่คันนึง
โอ้นี่มาดูพี่แอม โอ้โหผลงานพี่แอมเกือบแล้ว เพราะว่า ทรายไม่น่าจะพอนะนี่พอไหม
พออยู่ที่นี่
โอ้ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ทางนี้ทางนี้
ดันขึ้นไปครับ โอ้โห สิบล้อซิ่งมากเลยเอาให้รอบครับเอาให้รอบ เดี๋ยวพ่อช่วยนะ อ๋อ10 ล้อก็มาแล้ว เสียงเทดำ เทเลยครับ
แหละ พ่อ
ครับ
อันนี้เอาไว้กันดินเหรอ
ไหนตรงไหนอะ
ตรงเนี้ย
ครับเอาไว้กันดินครับ ได้หรือยังได้สัก10 ล้อสักคันหรือยัง โอ้โห พี่แอม
นี่ปิ๊กมาเทตรงนี้เนี่ยปิ๊กเทตรงนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกวาดขึ้นมาลูก
เทไปเลย
โอ้โห ได้มาอีก1คันรถ ดันขึ้นมาเลยเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เดี๋ยวพ่อช่วยอีกทีอ๋ออีช่อ
เนี่ยมันเหลือตรงนี้อ่ะ
อ๋อ
พ่อครับ
ครับ
เขาว่าเอาเบกกิ้งโซดา
ตรงนี้มันไหลออกอะพ่อ
ไม่ใช่ไหมแล้วก็ เอาเนี่ยเอา ด้ามมา เอาด้ามมาเทแล้วก็เอา อันนั้นมา2 ขวด
สองขวดเลย จะพูดอะไร <laughs> ไม่รู้เรื่องกันเนี่ย <laughs> อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
เอาอันนี้ออกไปซะ
เอานี่ออกไปซะ เดี๋ยวหามุมกันนะตรงไหนจะเหมาะเดี๋ยวจะวางกล้องแล้ว
โอ้โหดินเต็มฝาเลย
อ้าวโรยแป้งครับตกแต่งหน่อย เยี่ยม
อันนี้ EP ที่2
โรยไปครับ หิมะตกแล้วนะครับขณะนี้โอ้โหสวยงามทีเดียวนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วโรยแต่บนๆก็พอพี่แอม โอเคครับสวยครับพอ โอ้โห
หิมะตกวันนี้ โอ้โหรอยเท้าเอ็มเหยียบดู
เหมื อนภูเขาไฟฟูจิยาม่าเลยไหม
เหมือนพ่อ รอยเอ็มมันเหยียบ ในเบกกิ้งโซดา
พร้อมกันยัง
พร้อมแล้ว
เปิดขวดก่อนครับขวดที่หนึ่ง
พี่เปิด เดี๋ยวพี่เปิดเองนะ
ขวดแรกคือการทดสอบก่อนนะเพราะว่าเปิดทีละขวดครับพอก่อนครับ
ปิ๊กเดี๋ยวปิ๊ก ไม่ต้อง
ขวดแรกเป็นการทดสอบก่อนนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่า
ดูกะ มันจะพุ่งสูง
ต้องใช้ขนาด เยอะขนาดไหนเพราะเรายังไม่เคยทำกันเนาะเป็นครั้งแรกนะกับเบกกิ้งโซดาอ่ะ
ใช่แล้ว
ได้แล้วไปยืนฝั่งนู้นนะลุงนะ
โอเคตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ทุกคนพร้อมหรือยัง
เอายัง พร้อมแล้ว
เตรียมเททีเดียวให้หมดเลยนะ
ปิ๊กอยู่ตรงนี้ปิ๊กมันยืนนี่ปิ๊กมันยืนนี่
พร้อมแล้วพี่ <laughs> โกหลบหน่อยครับหลบไปหน่อยนึงพอแค่ตรงนั้นก็พอลูกพอพี่แอมเททีเดียวให้หมดเลย โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
พุ่งเข้าสูงเลย เอาฝานี้มา
ขวดที่สองนะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะพุ่งเหมือนขวดแรกไหมเดี๋ยวเราจะเพิ่มปริมาณกับเบกกิ้งโซดาเข้าไปอีกนะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวไปดูภาพช้ากับครั้งแรกกันก่อนดีกว่า โอเคขวดที่สองเราจะเพิ่มเบกกิ้งโซดาเข้าไปอีกนะก็ยืนใกล้ๆคอยลุ้นว่ามันจะสูงท่วมหัวไหมยืนเข้าใกล้ๆครับเดินเข้ามาอีกครับเดินเข้ามาอีกโอเคเดี๋ยวพี่แอมเพราะว่าเพิ่มเบกกิ้งโซดาอีกดีกว่ามา มันจะได้สูงท่วมหัวไอโก้ไปเลย
Okay.
เททีเดียวให้หมดเลยนะ เอาเข้าประจำที่ครับ พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
เอาจะรออะไรกันล่ะไปลุยกันเลยสิวะ โอ้ สูงท่วมหัวไอโก้เลย สูงท่วมหัวไอโก้เลย เอาไหนเรามาช่วยกันลื้อดีกว่าเอาแมคโครลื้อออกนะดูว่ามันจะเหลือเยอะไหม
เอาแม่โครคันไหนดีนะคันนี้ดีกว่า
ลุยลื้อครับ
เอาคันนี้ดีกว่า โอ้ย
แต่เสียดายภูเขาไฟนะสร้างแล้วเราก็ต้องมาลื้อกันนะ ต้องเคลียร์พื้นที่ให้กับที่ส่วนรวมด้วยนะเพราะว่าตรงนี้เป็นที่สาธารณะ
โอ้ ใช่แล้ว โอ้ยแอม
ฝุ่นเข้าตาไอ้โก๊ะปิ๊กแล้วน้องแอมลองเอาขวดขึ้นมาสิครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เหลือเยอะไหมโอ้โหเหลือนิดเดียว <laughs> เอามาดูใกล้ๆหน่อย โอ้โหเหลือแค่นี้เองนะ โอ้เหลือแค่นี้เองเอาเป็นไงเด็กๆวันนี้สนุกไหมครับ
ตาโน ไปเลย
สำหรับคลิปภูเขาไฟระเบิดคูณ2ของเราก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะเอาเด็กๆฝากช่องกันหน่อยครับ
โอ้
อย่าลืม
กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเรามาดูว่าคลิปหน้าเราจะไปเล่นอะไรกันต่อนะ สนุกไหมครับ
สนุกถอยถอยถอยสิจะกระโดดที่กระโดด
โอเค
ตอน EP 1อ่ะพุ่งนิดเดียวเองไม่ถึง8 เมตรเลยอันนี้พุ่งท่วมหัวไอ้เกาะเลย